นินจาบอย รันทาโร่
นี่ก็คือลายแทงสมบัติ
สมบัติ
สมบัติที่ว่าเป็นเรื่องสมัยก่อนนะฝังอะไรไว้ก็ลืมไปแล้วถ้าใครขุดขึ้นมาได้แล้วก็ครูว่าจะให้รางวัลตอบแทนเล็กน้อย
รางวัล วางใจได้เลยครับครูใหญ่
โอ้เธอจะไปหาล่ะ
ครับผมยินดีครับ
คิริจังครูใหญ่อาจจะแกล้งหลอกพวกเราก็ได้นะคิดดูสินะ
อะไรนะคิดว่าครูพูดโกหกหรือไงกันเนี่ย
เปล่าครับไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นเลยนะครับ
งั้นก็ลุยเลยลุยเลย
คิริมารุ ถ้าดูตามแผนที่ก็น่าจะไปทางนี้นะ
งั้นก็ไปเลยนะไปเลย สมบัติอยู่ใต้ต้นสนตรงนั้นนั่นเอง
อ๋อ สงครามเหรอ
หลังจากนี้ไปจะเป็นการซ้อมทำสงครามจริง
ซ้อมทำสงครามจริงอะ
ทำยังไงดีล่ะ
ทำไงอะเหรอถ้าเราเดินออกไปตอนนี้แล้วก็อันตรายเลยล่ะถูกจับเป็นผู้ต้องสงสัยแง่ๆเลยอะ
ต้องรอก่อนสินะ
เอ๊ะจะกลับไปทันมื้อเย็นหรือเปล่าเนาะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะอีกตั้งนานกว่าจะเย็นน่ะ
ฮะใช่แล้วใช่แล้ว
วันนี้พวกเราจะฝึกพิเศษจนถึงเย็นเลย
งั้นเอาไว้พรุ่งนี้เฮอะนะ
พรุ่งนี้ก็ต้องฝึก
ฮะ แมวอีกรอบเฮ้ยอะไรกันเนี่ยมาลืนก็ได้
มะรืนก็ต้องฝึก
งั้นวันต่อไปก็ได้อะ
วันต่อไปก็ต้องมาฝึก
วันต่อไปของอีกวันหนึ่งก็ได้
วันต่อไปของอีกวันก็ต้องฝึกด้วยและวันต่อไปของต่อไปและต่อไปต่อไปก็ต้องฝึก
สลด
ช่วยไม่ได้เนาะเลิกแค่นี้เถอะนะ
ไม่ได้นะยังเลิกไม่ได้เด็ดขาด
คิริมารุ
ผู้เป็นนินจานั้นถ้ามีภารกิจแล้วก็ต้องเดินหน้าจนกว่าจะสิ้นชีพ
โอ้ เพื่อรางวัลเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยนะนาย
โอ้ยก็มันง่ายๆอย่างนั้นแหละ
ฮะพูดอะไรเหรอ
ต้นสนที่เห็นอยู่ตรงนั้นคือศัตรูของพวกเราเข้าใจไหม
เย้ยถ้าจะไม่ดีแล้วล่ะสิ
เป้าหมายเดียวกันด้วยอ่ะ
กลับกันดีกว่า
เดี๋ยวสิฉันคิดอะไรดีๆได้แล้ว
ยังไม่ตัดใจอีกเหรอเนี่ย
เมื่อรางวัลตั้งอยู่ตรงหน้าเราต้องมุ่งมั่นไปให้ถึงอย่างเต็มกำลัง
แล้วที่ว่าเดียอะไรเหรอ
ฟังนะฉันกับชินเบจะเข้าไปก่อกวนการฝึกให้แรนทาโร่ฉวยโอกาสเข้าไปขุดสมบัติขึ้นมา
จริงด้วยสิแต่จะทำยังไงดีล่ะ
<laughs> มันต้องมีแผนสินะ
เตรียมอาวุธ บุกโจมตีได้
เฮ้ ข้าวกล่องรับข้าวกล่องไหมครับข้าวกล่อง
รับขนมมันจูไปเป็นของฝากกันไหมครับ
เอาข้าวกล่องเหรอ
ขนมมันจูเหรอ
ฉันเอานะ
เอาด้วยเอาด้วยฉันเอาด้วย
ครับยินดีบริการครับ
เอาด้วยเอาด้วย
เฮ้ยตอนนี้แหละ
เฮ้ยเอากล่องเอาไว้ทีหลัง
คุณลุงไม่รีบซื้อตอนนี้เดี๋ยวหมดนะครับ
เฮ้ยงั้นขอฉันกล่องหนึ่ง
เฮ้ย
เอาละตั้งแถวเตรียมโจมตีเตรียมอาวุธ
ฮิริมารุถึงเวลาเอาไว้อีกหน่อยเถอะรันทาโร่ยัง
ตั้งแถว เตรียมอาวุธ บุกโจมตี
มากันแล้วเหรอ
คุณลุงครับผมให้ขนมมันจูครับ
โอ้ขอบใจนะ
เลยสิครับผมจะเป่าแตรแทนให้เองนะครับ
ฝากด้วยก็แล้วกัน
เจอแล้ว
ใครอนุญาตให้มาเล่นดนตรีในกองพลของฉัน
คิดว่าทำให้สนุกสนานกันหน่อยจะดีกว่านะครับ
บอกว่าอย่ามาทำไร้สาระไง
ขอโทษครับ
เฮ้ย
คราวนี้ถ้าเข้ามาวุ่นอีกแล้วก็พวกแกโดนดีแน่
ขอโทษครับ แผนการสำเร็จแล้วเห็นเถอะ
ขอบใจมากนะ
ครูใหญ่ครับรีบเปิดดูเร็วๆสิครับตื่นเต้นนะอยากเห็น
ถ้างั้นครูเปิดเลยนะ
สมบัติ
บวยดอง
บวยดอง
มันไม่ใช่บวยดองธรรมดานะนี่เป็นของยอดนิยมเมื่อ10 ปีก่อนเชียวละ โอ้ เปรี้ยวจี๊ดถึงใจสมัยนี้หารสชาติจี๊ดจ๊าดแบบนี้ไม่ได้แล้วล่ะ
แล้วทำไมถึงได้เอาบ๊วยดองใส่ไหฝังไว้ที่แบบนั้นล่ะครับครูใหญ่
ไม่มีอะไรหรอกแค่ที่นั่นอ่ะมันใกล้แล้วก็ไปง่ายเท่านั้นเองและเพื่อให้ได้บ๊วยดองรสชาติดีครูก็เลยเอาไปฝังไว้ไกลๆกับโรงเรียนนินจาแล้วก็ลืมไปซะสนิทเลยล่ะ
แล้วจะให้รางวัลอะไรพวกเราล่ะครับ
ช่วยไม่ได้แฮะไม่มีของให้เด็กซะด้วยสิ
อุตส่าห์เสี่ยงชีวิตขุดมาเลยนะ
อะไรอยากได้อีกเลอ
ไม่เอาครับ
โอ้โห
เอ้ยไม่นึกว่าจะได้รางวัลเป็นบ๊วยดองนั่นเนี่ย
ฉันเตือนคิริจังแล้วแต่นายก็ไม่เชื่อฉันเนาะ
จริงด้วย
โอ้ยตายจริงทำไมพวกเธอทำหน้าอย่างนั้นล่ะฮะ แหม ได้ของดีมาซะด้วยนะ เมื่อ15 ปีก่อนนะมองไปทางไหนก็ไม่เคยเห็นคนกินบ๊วยดองแบบพวกเธอ ถือว่าแปลกมากเลยนะเนี่ย
เอ๊ะ
ขายได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ๊ย ถ้ารู้แบบนี้ไม่กินเข้าไปซะก็ดีอะโถ
ถ้าเอาไปปลูกแล้วก็อาจจะได้ต้นบ๊วยเมื่อ15 ปีก่อนก็ได้แล้วนะ
โอ้ยก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีอ่ะ
ฮะ
อันตราย
อย่า จะโอ้ย้อยย้อยย้อยให้โอ้โหดาบสั่น
ฝีมือยังอ่อนหัดนัก แบ่
โอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ยโถ่เอ้ยเจ้าเด็กบ้าทำอะไรของพวกแกเนี่ย
เราทำร้ายคนอื่นจากข้างหลังเนี่ยเลวร้ายที่สุดเลย
เพราะงั้นเราก็เลยช่วยคุณตานะครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นเป็นอาจารย์สอนดาบของฉันเองละ
เอ๊ะงั้นก็ลอบทำร้ายอาจารย์ของตัวเองนะสิครับจริงไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนั่นนะเป็นการฝึกวิชาดาบของฉันต่างหากเล่า
ฝึกวิชาดาบอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ยังหาทางชิงใบอนุญาตจากอาจารย์มาไม่ได้สักทีนะ
อะไรอ่ะ
อีกนิดเดียวก็จะแย่งมาได้แล้วเชียวจะ อะไร
จะอะไรซะอีกล่ะดูนี่ซะก่อนสิ ตอนที่ช่วยคุณตาคนนั้นผักที่เก็บมาก็เลยใช้ไม่ได้เลยอะครับเสียหมด
โอ้ยแล้วไงล่ะฉันไม่ได้เป็นคนทำสักกันหน่อยนี่นา
ก็ถ้าพูดถึงต้นเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะคุณซามูไรไม่ใช่หรือยังไงกันล่ะ
ไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นเป็นอาจารย์สอนดาบของฉันต่างหาก
เอ๊ะงั้นก็ลอบทำร้ายอาจารย์ของตัวเองนะสิครับ
ก็บอกว่าไม่ใช่ไงเล่านั่นน่ะเป็นการฝึกวิชาของฉันต่างหากเล่า
ยังไงก็เถอะจ่ายค่าผักมาเลย
อะไรกันเล่าก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำร้ายอาจารย์
ผมบอกแล้วไงว่าที่โยนผักก็เพราะคิดว่าคุณทำร้ายคุณตาคนนั้นน่ะ
ไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นเป็นอาจารย์ของฉันเข้าใจไหม
เอ๊ะงั้นก็ลอบทำร้ายอาจารย์ของตัวเองนะสิครับ
เฮ้ยช่างเถอะแค่จ่ายตังค์ก็พอใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใช่เลยครับ
แต่ว่าพวกเธอต้องช่วยฉันทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ
เอ๊ะ
ช่วยเหรอ
แล้วพอพวกผมออกมาทางนี้ต่อไปก็จะ
ไม่ก็หน้านั้นน่าจะรอให้แผนคืบหน้าอีกนิดนะ
เฮ้ยสุดท้ายก็ต้องมาช่วยวางแผนจนได้
ถ้าจะเรียนให้จบแล้วก็สู้กันซึ่งๆหน้าไม่ดีกว่าเหรอฮะว่ามะ
ก็อ่อนหัดแบบนี้จะชนะได้ยังไงกันเล่า
ว่าใครอ่อนหัดฮะไอ้หนู
เปล่าครับเปล่าครับ
ดูใบไม้ใบนี้ให้ดีๆนะเฮ้ย
ฮะ
ชวาบ
โอ้
คอยดู ฮะ
โอ้
อ๋อ
ฮะ
อุ๊ย
แล้วมันเป็นยังไงเหรอครับช่วยบอกหน่อย
วันนี้ฝีมือไม่ค่อยดี
แหม
โอ้ย
แหมถ้าฉันดีๆอยู่แล้วก็ใบไม้ขาดไปตั้งนานแล้วนะแต่วันนี้มัน แม่
นี่พวกเราช่วยคุณซามูไรคนนี้ชิงใบอนุญาตมันจะดีเหรอฮะ
อ่อนแอชะมัดเลยอ่ะ
อ๋อใช่แล้วคิดวิธีดีๆออกแล้ว
อ๋อ
วิธีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ง่ายๆเลยนะไม่ต้องทำอะไรด้วยล่ะ
เฮ้
คุณตาเก่งใช่ไหมล่ะพอคุณตาเมื่อยเราก็เข้าไปนวดแขนโอ้ย
คิดว่าจะไปทำแบบนั้นได้ง่ายๆอย่างนั้นล่ะ
เอ้ย
แต่ถ้าไม่ใช่วิธีนี้ก็คิดไม่ออกแล้วล่ะครับคุณซามูไร
เปรียบดังอยู่บนขุนเขาสูงเสียดฟ้า ดาบของอาจารย์ก็เช่นเดียวกันถ้าไม่ใช้ความแข็งแกร่งเอาชนะก็ไม่มีทางที่จะยอมต่อรองง่ายๆมีทางเดียวคือต้องใช้วิชาดาบลม
สมุดคู่มือการจ้างงานเหรอ
เคล็ดลับการหางานทำได้ง่ายๆเพียงแค่คุณมีอายุไม่เกิน35 ปีอ๋อ
ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่กันนะ
ก็คือว่า34แล้วอะ
โอ้อายุขนาดนี้ยังไม่มีงานทำอีกมันก็หนักอยู่นะครับคุณซามูไรครับ
ก่อนนะ เขิน อืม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  อืม
โอ้
เออ
ย โอ้ยเหนื่อยจะมัดเลยอะ
ไม่เคยขุดหลุมใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
พร้อมนะตกแล้วออกไปเลยนะ
รู้ตัวแล้วเหรอ
ว้า
ฮะ
อ๋อตอนนี้แหละ
ตกสมัยล่ะ
จะเอ๋งั้นหมายความว่าจะใจตกหลุมพรางซะเอง
มาแบบนี้ยังอีกไกลกว่าจะได้รับใบอนุญาตจบการศึกษา
แงะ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 
อ่อนเอ้ย
เอ้ยเหนื่อยจังเลย
คราวนี้จะทำอะไรอีกล่ะครับ
บนเขาลูกนี้ไม่มีน้ำตกหรือว่าบ่อน้ำสักแห่งเดียวนะดังนั้นถ้าเดินมาเจอน้ำก็ต้องหยุดกินก่อนแน่นอนนี่แหละโอกาสล่ะ
สดชื่นจังเลยอ่ะ
ไม่ได้เอาไม้แกเดิม
อ๋อดูนั่นดูนั่น
อ๋อ
โอ้
เสร็จแน่ ยอจะโอ้โหโดนน้ำ
ไม่ได้ไม่ได้
พ่นใส่หน้า
เอาเฉย
นั่น
ขอโทษนะครับลื่นหลุดมือซะแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าเปียกหรือเปล่า
โดนน้ำไม่เปียกได้ไงเจ้าเด็กบ้า
อ๋อฮะ อ๋อ
อ้าวเอาไปได้ซะแล้ว เจ้าเก่งมากอะ
เอ๋
เยี่ยมเลยครับคุณสมุไร
เอ๋โอ้โอ้
นี่ในหนังสือม้วนเขียนอะไรไว้อย่างนั้นเหรอฮะ
เอ๊ะไหนดูสิอ้าวไม่มีอะไรเขียนไว้เลย
ของปลอมอย่างนั้นเหรอ
<laughs> นั่นน่ะเป็นของที่ข้าทำหลอกขึ้นมาเพื่อให้เจ้าใช้ความสามารถที่มีชิงจากข้าไปเท่านั้นแม้ถึงวิธีการจะดูธรรมดาไปสักหน่อยแต่สัญญาต้องเป็นสัญญา
โอ้ครับ
อ้าวล่ะคราวนี้เจ้าต้องแสดงฝีมือการใช้ดาบที่แท้จริงของเจ้าให้ข้าดูหน่อย
ครับ
เริ่มด้วยเพลงดาบแห่งความลับ
เฮ้ย
ทำไมเป็นอะไรไปหรือ
ขอโทษนะครับผมลืมไปแล้วว่าเป็นเพลงดาบไหนนะ
เจ้าก็ให้งั้นเอาใบอนุญาตคืนมาให้ข้าเลย
จะเอ๋ยเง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 ย
ให้ตายสิเจ้าสอบตกแล้วไปดีกว่า
เอ๊ะ อาจารย์อาจารย์รอผมด้วยครับ
สอบตกแล้วเนี่ย
สงสัยว่าจะเรียนไม่จบไปอีกนานเลย
ฮะค่าเสียหายผักแล้ว
เอ้ย
อาจารย์
ท่านชินเบ มาช้าจังเลยอ่ะ มา
หนังสือเรียนวันนี้เยอะจังต้องขนทั้งหลายรอบนะถ้าอาชิงะจังอยู่ด้วยแล้วก็คงสนุกกันเนี่ยเนาะ
ช่วยไม่ได้นี่นา วันนี้โอชิเงะจังอ่ะนัดกับชินเบว่าจะไปกินข้าวด้วยกันนะสิ
เอาละ ต่อไปเราจะเริ่มเรียนพิเศษกันนะ
เอ๊ะ
กระซิกกระซิก
โอชิงะจัง
ยูกิจังโทโมมิจัง ท่านชินเบกระซิก
รู้แล้วจ้ายังไม่มาใช่ไหมล่ะ
ที่จริงน่ะชินเบเขา
อย่าพูดนะเข้าใจดีแล้วล่ะตอนนี้ท่านชินเบเขา กำลังพบกับผู้หญิงที่ฉันไม่รู้จัก
น่ารักจังเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงนี้เข้าใจหรือเปล่าล่ะฮะ
เข้าใจครับ
มาดูคำถามต่อไป
เข้าใจแล้ว ตอนนี้ท่านชินเบกำลังเรียนพิเศษอยู่นะ
ส่วนคนต่อไปที่ซ่อนอยู่ก็
ฉันมีนัดกับโอชิเงะจังซะด้วยอะสิ
อ๋องั้นเหรอ นัดกับโอชิเงะจังงั้นเหรอ
อย่าหวังเลยนะ ขนาดฉันยังต้องงดไปทำงานพิเศษเลยอะ
ตรงนั้นน่ะห้ามคุยกัน
ครับ
ห้ามบอกแวกคิดเรื่องอื่นด้วย
ครับ
ครั้งเดียวดัง
จะเรียนไปถึงไหนกันเนี่ยน่าจะเลิกได้แล้วนะโธ่
ๆเอาละเรียนพิเศษวันนี้ครูจะให้ทุกคนทดสอบ ถ้าตอบถูกแล้วก็จะให้เลิกเรียน
ฮะชัยโย ท่านชินเบะค่ะ
คำถาม เมื่อลงน้ำ วิธีซ่อนตัวในน้ำโดยใช้ใบบัวปิดเรียกว่า
ใช่เยอะง่ายจังเลย
ครับซ่อนอยู่ในน้ำเนี่ยเย็นจังเลยครับ
เอ้ยใช้อะไรคิดถึงตอบแบบนั้นออกไปฮะ
คิสเนะซ่อนตัวคิสเนะซ่อนตัว
อุ้ยทำไมปวดท้องอย่างนี้นะเนี่ยนะโอ้ยปวดจัง
ครับ คุณครูโดอิ
ชินเบะ
คิสึเนะ วิชาคิสึเนะอุด้ง
โอ้ยตอบได้สมเป็นท่านชินเบะจังเลยน่ารักที่สุด
แต่ว่าถ้าตอบแบบนี้ชั่วโมงเรียนพิเศษยาวไปถึงไหนก็ไม่รู้นะสิรู้ไหม
นั่นสิเนาะ
ไม่มีวิธีดีๆเลยหรือไงเนี่ย
คิดออกแล้ว
ตั้งใจหน่อยได้ไหมตอบให้ถูกสิต่อไปนี้เดี๋ยวก็ไม่ได้เลิกเรียนกันหรอก
ครูก็ถามให้มันง่ายๆหน่อยสิครับ
ถามยากแบบนี้เดี๋ยวก็ไม่ได้เลิกเรียนหรอก
พวกนายเนี่ยนะ
เตรียมพร้อมหรือยังล่ะ
พร้อมค่ะแต่จะไม่เป็นไรหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
คำถามต่อไปคือ โอ้ย ย้อยอะไรเนี่ยย้อย
ตอนนี้ล่ะ ไปเลย
ท่านชินเบขออภัยนะเจ้าค่ะฉันจะทำเพื่อการเด็กของเรานะคะ
<laughs>
โอ้ยไม่เป็นไรนะครับ
ครูไม่เป็นไรหรอกรีบไปเปิดหน้าต่างเร็ว ให้ตายสิใครมาอ่านมาก่อกวนกันนะเนี่ยนะ เอาละคำถามต่อไปวิชาที่ซ่อนตัวในสัมภาระก็คือ
ครับ
ชินเบ
วิชาคาคุเลมิลามัง
อ๋อหอถูกต้องด้วยอ่ะ
ใช่โยได้ทำงานแล้วเย้เย้
เดี๋ยวก่อน งั้นลองคำถามอีกข้อหนึ่ง และวิชาที่ใช้ในการหลบซ่อนตัวในพงหญ้าหรือหินล่ะฮะ
อุซุระคารุเละ
วิชาที่ซ่อนตัวตามกิ่งไม้เพื่อเก็บข้อมูลของฝ่ายศัตรูเรียกว่าอะไรฮะ
วิชาโยชิคาคุเละ
โอเคผ่านชั่วโมงเรียนพิเศษจบแค่นี้
จบแล้ว
แต่ว่าชินเบที่นั่งอยู่ตรงนั้นคือชินเบตัวจริงหรือเปล่านี่สิ
รู้ได้ไงอ๋อ
โอ๊ยแย่แล้ว
มีใครแอบมาเปลี่ยนตัวกับชินเบหรือเปล่านะ
ว้าว
โอชิเงะจัง ชินเบ
อะไรอะทำไม
รู้แล้วโอชิเงะจังเปลี่ยนตัวกับชินเบอย่างนั้นสินะใช่ไหม
ดากรีบลุกออกไปซะทีสิ โอ้ยพวกคุโนอิจิเหรอที่อะไรแผลงๆขึ้นมาเนี่ย
อุตส่าห์คิดว่าสำเร็จแล้วเชียวนะ
ใช้วิธีนี้ไม่ได้จริงๆด้วยอ่ะ
ยังพอมีโอกาสอยู่นะ
ต่อเวลาเรียนต่อเวลา
คุณครูอย่าบอกพวกเรานะครับว่า
ตอบคำถามแก้ตัวใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องมาร้องเอ๋เลยคำถามก็คือวิชาอำพรางที่ใช้ซ่อนตัวกับกิ่งไม้เรียกว่าอะไร ว่าไงคิริมารุ ชินเบะล่ะ งั้นรันทาโร่
ก็คือฮะเฮ้ย
นี่ เห็นหรือเปล่าล่ะทานุกินะทานุกิคาคุเระนะ
อ้าวรู้แล้วครับ
โอ้โห
กอริลลาคาคุเระครับ
เจ๊เจ๋ย
หยุดว่าไงนะใจเย็นกันเลยล่ะจ้าอย่าไป
นี่พวกเธอ
ขอโทษด้วยนะคะ
เอาล่ะต่อกันเลยนะ
ทำไมพวกเราต้องมาเข้าเรียนพิเศษด้วยล่ะเนี่ยฮะเฮ้ยถ้าพวกยูกิจังไม่เข้ามาวุ่นวายป่านนี้เลิกเรียนไปแล้วล่ะรู้มา
ว่าไงนะใช่แล้วที่ยูกิจังพยายามบอกก็คือทานุกิสินะไม่ได้หมายถึงกอริลลาจริงๆด้วย
เฮ้ยว่าไงนะ โอ้ยแล้วหยุดนะอย่าทำได้ไม่ได้ โอ้จะเอาเหรอ ฮะ
อ๋อ
โอ้ตายแล้วงู คิริมารุ
เฮ้ย
นี่นะ
พวกเธอพอกันสักที ชินเบะรีบหยุดเร็วเข้าสิเจ๊เอ๋เฮ้ย
อร่อยไหมคะท่านชินเบ
อร่อยสิ
โอ้ยปวดท้องโอ้ยเห็นแล้วมันปวดขึ้นมาเลยปวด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 โอ้ย ก
นินจาบอยรันทาโร่
どうしたんだい。